นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ณ บัดนี้ ขอเชิญท่านทั้งหลาย ตั้งจิตและอธิษฐานสมาธินิมิต เพื่อขึ้นพระกรรมฐานและปฏิบัติพระกรรมฐาน ในห้องพระกรรมฐานมัชฌิมาห้องที่หนึ่ง ในห้อง ขุทกาปีติพระธรรมเจ้า ข้าขอภาวนาพระพุทธคุณเจ้า เพื่อจะขอยังพระลักษณะ พระรัศมี พระขุทกาปีติธรรมเจ้านี้จงได้ ขอพระพุทธเจ้าจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้านี้เถิด ขอพระธรรมเจ้าทั้งมวลจงลงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้านี้เถิด ขอพระอริยสงฆ์เจ้าตั้งแรกแต่พระมหาอัญญาโกณัญญะเถระเจ้าพ้นมา ตราบเท่าถึงพระสงฆ์สมมุติในการบัดนี้ จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้านี้เถิด ขอพระอริยสงฆ์องค์ต้น อันสอนพระกรรมฐานเจ้าทั้งมวล จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้านี้เถิด ขอพระกรรมฐานเจ้าทั้งมวล จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้านี้เถิด อุกาสะ อุกาสะในที่นี้เล่า ข้าจะขอปฏิบัติบูชา ตามคำสั่งสอนของพระสัพพัญญูโคดมเจ้า เพื่อจะขอยังพระลักษณะ พระรัศมี พระขุทกาปีติธรรมเจ้านี้จงได้ ขอจงเจ้ากูมาปรากฏบังเกิดอยู่ใน จักขุทวาร มโนทวาร กายทวารแห่งข้าในขณะเมื่อข้านั่งภาวนาอยู่นี้เถิด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สัมมาอะระหัง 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 อะระหัง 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 ท่านพึงตั้งจิตเจริญสมาธิตามขั้นตอน ต่อไป